สวัสดีครับ เราจะมาปิดตาทำสลามครับ รับคำท้ามาจากอูอภินันท์ครับ
เราจะทำกัน3คนนะครับ แข่งกันว่าใครทำได้ไม่ได้ครับ
เอากาว
ไม่
มาแรกเทกาว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เทใส่มือผมเลยเหรอครับ
ไม่เท ขอช้อนเลยดิ ขอช้อน คน ตอนนี้เราเข้ากันเสร็จแล้ว สีส้มใส่นิดนึง
อันนี้ของมึง
ขอเพื่อนนะ โอ้ยหาไม่เจอ
ใส่อีกแล้วไหมคะ
2 นาทียังอ่ะ ขอแป้งหน่อยขอแป้ง
หาจับเอาเองครับ
อ๋อโทษทีครับ ใส่หัว เพราะเรามองไม่เห็น เอ้ยทำไมผมใส่ผิดจานเนาะ
อีก20 นาที20คุณไม่เผื่อแผ่เลยครับ
เหลือกี่นาทีครับ
10ครับ
เหลือกี่นาที ปิดครับ อันนี้ตาคุณบอยทำแล้วครับ เชี่ยกูลืมกดถ่าย
อ้าว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อันนี้คุณบอยใส่แป้งไปแล้วครับ ใส่กาวไปแล้ว
ดูแลด้วยนะ
ขอดูเอามาวางไว้ข้างล่างครับ จะได้ทำเห็น
อ้าว
นี่ถ้วยน้ำนี่ นั่นแหละถ้วยน้ำ
ไม่ผมหาถ้วยแป้ง
ถ้วยแป้งนั่นแหละ
นี่เหรอ
เออ จะใส่กีซาลีนไหม
ไม่ใส่
นี่ครับ
ใส่กิซาลีนหน่อย
แล้วอีก
ใส่กิซาลีนหน่อย
ใส่พี่หน่อย
นั่นแหละ
ถือถ่าย จับไว้ดีๆ
ให้ครบ2 นาทีนะ
อุ้ยทำอะไรหกลงไป
ทำอะไร
คน เฮ้ยทำอะไรหกลงไปอ่ะบอย เมื่อกี้เนาะพี่ทำอะไรหกลงไปอ่ะ แม่งทำไม่ให้เป็นเกาะตัวด้วย
ครบ2ดูดิ
เลยอีก ไม่เยอะ
5 นาทีอะ
อืม
หมดยัง เวลาหมดยัง เวลาหมดยัง
เวลาเหลืออีก30 วิ
นี่กี่วิแล้วเนี่ย
เออ3 นาที37ละ
เสร็จแล้ว เหลืออีก10 วิครับ
เหลือ8
เสร็จ
7 6 5
คราวนี้น้องผมทำนะครับ
อ๋อผม
พลิกวางไว้ดิ
จบแล้วก็ของผมก็เป็นสลาม
อย่าพึ่ง พอแล้วพี่ พอใส่กาวพอแล้ว
เอา
ใส่แป้งดิครับ
พอแล้วกาว จะทำน้อยหรือทำเยอะ ทำน้อยไปเผื่อไม่เป็น นี่พิษ
เดี๋ยวไปดูเด็กกันทำที่หลังกันนะครับ ดูสรุปของผม เป็นนะครับ มันติดมือ
แล้วของ
แล้วของพี่ผมก็
เป็นนะครับเป็นสลามไข่ลวก
เป็นสลามไข่ลวกแล้วของคุณพีทนะครับ ก็เป็นเหมือนกันครับ ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ สวัสดี